สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunshineTarot นะคะ มาเช็คพลังงานวันโกนนะคะ พลังงานวันโกนวันนี้นะคะ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่ออะไรบอกกับทุกท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ หากเชื่อในศาสตร์ของไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ไพ่ไม่เคยโกหกใครไม่ตกเอาใจใครนะคะเขาค่อนข้างที่จะมีความขลังความลึกลับในตัวของเขาเอง เพราะฉะนั้นคำทำนายมักจะตรงและแม่นยำต่อผู้ที่รับชมอยู่ณตอนนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานสื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่ของพี่หมอนะคะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆ3ครั้งนะคะ มาดูกันว่าพลังงานวันโกนนะคะ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่ออะไรบอกทุกท่านนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำตัวทุกท่านอนุญาตให้พี่หมอเปิดคำทำนายในครั้งนี้ด้วยนะคะ พลังงานวันโกนนะคะ ใบแรก The Hangman พลังงาน The Hangman นี้ตรงกับคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนได้ด้วยนะคะ พลังงานณตรงนี้เหมือนคุณกำลังเครียดวิตกกังวล กลืนไม่เข้าคายไม่ออกคิดมาก นอนไม่หลับ สุขภาพร่างกายก็ให้ระวังเรื่องระบบสมองนะคะ หรือการกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รักษาสุขภาพทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายนิดหนึ่ง ฝึกโยคะ ฝึกสมาธิ หรือหาเวลาไปปฏิบัติธรรม สวดมนต์นะคะ วันนี้วันโกน พลังงานท่านอยากได้เหมือนรับฟังเสียงสวดมนต์นะคะ สัมภเวสี คนบนฟ้านะคะ คนบนฟ้าคืออาจจะเป็นญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วก็เป็นอย่างนี้เป็นได้ด้วยนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดา ท่านอยากให้คุณสวดมนต์ให้ฟัง อย่างนี้ก็ได้ด้วย ทำจิตใจปล่อยวาง ทำสมาธิ นะคะ สิ่งที่ท่านสื่อมา คนที่เครียดวิตกกังวลคิดมากนะคะ ก็สมาธินะคะ ศีลภาวนาที่จะช่วยคุณได้ หลุดพ้นนะ ทำจิตให้สบาย ปล่อยวางให้ได้มากที่สุด นี่คือครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านอยากจะสื่อบอกกับทุกท่านนะคะ เทพอาจจะเป็นองค์เทพโอดินอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ เป็นองค์เทพนะคะ พลังงาน Nine of Cups พลังงานใครนับถือองค์พ่อพระศิวะ นะคะ องค์พ่อพระพิฆเนศ หลักๆเลยคือองค์พ่อศิวะ พระนารายณ์ พระกฤษณะ นะคะเนี่ย ท่าน คุณขอพรร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านรับรู้ นะ ท่านประทานพรนั้นให้ เหมือนท่านปล่อยพลังบางสิ่งบางอย่างนะคะ มาถึงตัวคุณในพลังงานวันโกนเนี้ยค่ะนะ คุณอาจจะรู้สึกเหมือน ลมเย็นพัดสบาย หรืออาจจะมีพลังบางอย่าง มาทำให้เหมือนวิววิว ใจวิววิววันวันนะ รู้สึกแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วย บางทีหลับไปแล้วอยากลุกขึ้นมานั่งสมาธิ ลุกขึ้นมาสวดมนต์ ลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างอ่านหนังสือ อารมณ์แบบนี้ก็มีด้วยนะคะเนี่ยนะ ท่านได้ ส่งพลังงานตรงนั้นอะพลังงานแห่งจักรวาลนะคะ มาส่งถึงตัวคุณ คุณเห็นไหมคะ เนี่ยเป็นบทสวดเป็นเสียงเพลง หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่มันเป็นพลังงานเหมือนมีแสงไฟเว็บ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 เข้ามาหาคุณ ให้คุณรู้สึก เขาเรียกว่าได้รับพลังงานในพลังงานตรงนี้ไม่ใช่พลังงานที่ไม่ดีนะคะเป็นพลังงานบวก เป็นพลังงานที่รู้สึกมีพลัง นะคะรู้สึกมีใจอะไรที่มันเหงาเหงาหงอยหงอยเนี่ยตามพลังงานหน้าไพ่เนี่ยรู้สึกว่าอยากมีพลังอยากลุกขึ้นมาสู้ในบางสิ่งบางอย่างคิดได้คิดไอเดียออกในช่วงเวลาเนี้ยคิดไอเดียคิดในเรื่องงาน ในเรื่องบางสิ่งบางอย่างอะไรที่คุณคิดไม่ออกเหมือนมีพลังบางอย่างทำให้คุณมีความนึกคิดออกในเรื่องการงานการเงินในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการตื่นรู้เป็นแบบนี้ไปนะคะเนี่ยนะคะพลังงานนะตรงเนี้ยหรืออาจจะอยู่ดีๆลุกขึ้นมาเปิดบทสวดฟังอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ เป็นพรอันประเสริฐมากๆเลยที่ท่านได้สื่อมาถึงคุณท่านอยากให้คุณทำจิตใจให้สบายสวดมนต์นั่งสมาธิฟังบทสวดอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่จะนำพาคุณให้ได้ ทางออกในทางแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้นะคะอุ้ยทางบ้านพี่หมอฝนตกฟ้าร้องหนักนะคะทุกท่านอุ้ย Nine of Swords คุณขาพลังงานตรงนี้เทพองค์เทพที่เป็นผู้ชายมาสูงมากในค่ำคืนนี้ในพลังงานวันโกนเนี่ยตรงกับคนที่เกิดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกแล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมเนี่ยค่ะ ท่านคอยแบบเหมือนปกปักรักษาคุ้มครองของคุณอยู่นะคะใครตัดสินใจอยากจะทำอะไรต้องการหาความชัดเจนให้กับชีวิตนะคะ คิดมานานคิดไม่ออกต่อไปนี้คุณจะได้มีความชัดเจน ได้ความรู้สึกการเด็ดขาดการตัดสินใจที่ถูกต้อง ในพลังงานวันโกนเพราะท่านได้เข้ามาในองค์เทพนะคะเป็นองค์เทพที่เป็นผู้ชายเป็นนักรบอาจจะเป็นพระเจ้าตากสินพระนเรศวร สมเด็จปู่ปิยมหาราชอย่างนี้ได้ด้วย พญายมราชนะคะองค์เทพที่เป็นองค์ผู้ชายตลอดถึงท้าวเวสสุวรรณโนอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะเนี่ยพระพรหมใครไปไหว้พระพรหมในวันนี้หรือเปล่าใครไปไหว้องค์เทพเทวาในวันนี้หรือเปล่าวันโกนนะคะท่านเหมือนมารับรู้ตรงนั้นมาส่งพลังมาส่ง เขาเรียกว่าพลังที่ดีที่สุดพลังที่เข้มแข็งแข็งแกร่งมากๆเลยที่คุณจะได้รับในค่ำคืนนี้คืนวันโกนนะคะอยากจะขออะไรตัดสินใจอะไรลุกขึ้นมาขอพรนะคะ ขอพรพระจันทร์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถืออยู่พี่หมอรู้สึกว่าพลังงานตรงนี้มันเยอะมากมันหลายหลายองค์มากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของคุณเต็มที่เลย เต็มบ้านนะคะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาที่สื่อพลังงานณตรงนี้ค่ะให้คุณทำความสะอาดหิ้งพระบูชาอย่าลืมเด็ดขาดวันนี้วันโกนพรุ่งนี้วันพระขึ้นของไหว้แล้วคุณจะได้รับพรนั้นสำเร็จ ฉับพลันทันด่วนมากๆเลยนะคะเนี่ยพลังงานท่านออกมาปกป้องโปรเทคใครคิดไม่ดีมาปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่อาจจะลมเพลมพัดหรือนู่นนั่นนี่ที่คุณคิดว่าคุณจะเจอเนี่ยมันมาไม่ถึงตัวคุณหรอกค่ะพลังงานท่านออกมาปกปักรักษาออกมารับบุญออกมาส่งพลังบุญให้กับคุณด้วยนะคะเนี่ยโอ้ยพลังงานสเตรนค่ะ เนี่ยค่ะ พลังงานคุณมีจิตใจที่เมตตา นะคะแข็งแกร่งอดทน คุณจะชนะทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะมีชัยชนะเกิดขึ้น คุณจะสำเร็จในสิ่งที่คุณทำพลังงานลัคนาราศีสิงห์หรือคนเกิดในปีขานนี้ก็ได้ด้วยนะคะ พลังงานตรงนี้มันรู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรที่คุณรอคอยอะไรที่คุณจะตัดสินใจทำตรงนี้ คุณจะได้รับพรนั้น คุณจะได้รับชัยชนะอันนั้นค่ะ นะสิ่งที่คุณรอคอยมานาน ท่านบอกว่าเนี่ย เทพที่เป็น Strength นี่คือ ย่าโมก็ได้ด้วย พระสุพรรณกัลยา องค์เทพที่เป็นนักรบที่เป็นผู้หญิงอะค่ะ เป็นแม่หยวนอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ด้วย พลังงานองค์เทพของคุณเนี่ย รู้สึกจะเยอะมาก พลังงานย่าโมก็ออกมาสูงนะคะถ้าว่าสิ่งที่คุณ ปรารถนาที่คุณร้องขอนะ อาจจะร้องขอในเรื่องของการงานในเรื่องของความรัก ในเรื่องของศัตรูที่เข้ามามีปัญหาเข้ามามีเรื่องมีราวอะไรกับคุณเนี่ย คุณขอแค่ว่าให้เขากลับมาเป็นมิตรนะจากศัตรูร้ายมาเป็นมิตรดีกับคุณ ไม่อยากมีเรื่องมีราวกับใคร ไม่อยากปะทะ ไม่อยากทะเลาะ ไม่อยากมีปากเสียงกับใคร เพราะท่านบอกว่าคนเหล่านั้นจะหยุดนะจะแพ้ภัยตัวเองไปนะคะจะสยบเขาได้ด้วยความคุณงามความดี การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ การคิดดีทำดี ทั้งต่อตัวเองและต่อผู้อื่นของคุณ มันทำให้คนที่พาลหาเรื่องน่ะ หยุดทันทีทันใดเลย เกิดความเกรงกลัว เกิดความกลัวคุณ กลัวในอำนาจ กลัวในบารมีของคุณนะบารมี คุณเป็นคนที่มีอำนาจมีบารมีสูงมากเลยค่ะ คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้พี่หมอจะเปิดให้ครบ5ใบนะคะ Seven of Swords พลังงาน7ดาบ ใครที่คิดไม่ดีไม่ซื่อกับคุณคอยแทงข้างหลังใส่ร้ายป้ายสี คนเหล่านี้จะแพ้ภัยตัวเองไป ความลับไม่มีในโลกทุกอย่างจะเปิดเผย นะคะ อาจจะคิดวางแผน คิดไม่ดีนะคะ คิดจะเอารัดเอาเปรียบคุณ พี่หมอบอกเลยพลังงานองค์เทพเทวาเนี่ยออกมาปกปักรักษาคุณสูงมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวเลยนะทำดีต่อไป ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของความดีความงามต่อไปเลยนะคะเนี่ยพลังงานมีคนคอยสอดส่อง คอยดูแลคอยตามสืบตามส่อง ตามแอบมองคุณอยู่ ในเรื่องความรักก็เช่นกันนะคิดจะเข้าหาคุณก็เข้าหาไม่ได้ แต่ถ้าเข้ามาดีท่านก็จะปล่อยให้เข้ามา แต่เข้ามาร้าย คือเข้ามาไม่ถึงตัวคุณแน่นอนนะคะ พลังงานณตรงนี้มาดูใบที่5ค่ะ <coughs> สองถ้วยค่ะ กัลยาณมิตรนะศัตรูร้ายกลายเป็นเพื่อนที่ดีนะคะ คุณกลายไปเป็นไอดอลของเขาอะกลายไปเป็นไอดอลกลายไปเป็นพลังบวกให้กับเขาอะให้เขาจากคิดร้ายกลายมาคิดดี กลายเป็นมารักคุณ มาปรารถนาดีต่อคุณเนี่ย พลังงานสองถ้วยคือพลังงานธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อันนี้คือธาตุลมเมถุนตุลกุมได้ด้วยนะคะ ที่ออกมาหน้าไพ่วันนี้สูงมากเลยคนที่เกิดมีเลข2เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างนี้ก็ได้ด้วย มีเลข8เข้ามาในเกี่ยวข้องในวันเดือนปีเกิดของคุณ ทุกอย่างจะประสบความสำเร็จสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ประทานพรให้กับคุณใครขอพรสายมู คุณจะได้รับความสำเร็จคุณเห็นสายรุ้งไหมคะเนี่ยสำเร็จสวยงามดังใจปรารถนาทุกอย่างเลย งานเงินความรักนะคะใครรอการปรับความเข้าใจเรื่องความรักก็จะได้ปรับความเข้าใจ ปรับความใจกับเพื่อนฝูงที่มีปัญหากันด้วยอย่างนี้ก็ได้ด้วยมาดูใต้สำรับนิดนึงนะคะโอ้ย The Death ทุกอย่างจะสิ้นสุดลง พลังงาน The Death เนี่ยคือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลคุณสูงมากเลยนะคะพลังงานใครคิดไม่ดีไม่ซื่อจะแพ้ภัยตัวเองไปทำบุญมูลนิธิร่วมกตัญญูถวายพระดิบพระขาวลงศพกรวดน้ำให้กับ สัมภเวสีผี ไร้ญาติขออภัยนะคะเนี่ยญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วท่านรอรับส่วนบุญและท่านคอยปกปักคุ้มครองดูแลคุณอยู่อย่างสูงมากคุณเห็นไหมคะเนี่ยอย่าลืมกรวดน้ำพรุ่งนี้วันพระทำบุญแล้วก็กรวดน้ำส่งบุญให้เขานะคะสวดบทแผ่เมตตาให้กับตัวเองบทแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์นะคะบทแผ่เมตตาให้กับญาติพี่น้องของคุณให้ได้รับส่วนบุญเนี่ยเขาคอยดูแลคุณอยู่นะไม่ทิ้งคุณไปไหนหรอกค่ะนะคะเนี่ยพลังงานเนี่ยค่ะคุณเห็นไหมตามหน้าไพ่ที่พี่หมอบอกเลยพลังงานตรงกับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกได้ด้วยเพราะฉะนั้นพลังงานวันโกนเป็นพลังงานที่แรงและตรงมากทุกคนนะพลังงานครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยที่มาไม่มีใครคิดไม่ดีไม่ซื่อใครจะทำของไม่ดีอะไรไม่ดีเข้าตัวเองหมดขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดี